สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรมน สายแสงจันทร์
และกับผมนายวีรภัทร ขันถม
พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนสุรวิทยาคาร ในวันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการดูดซับตะกั่วด้วยเปลือกส้มและเปลือกส้มโอ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ปัจจุบันเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆ มากมาย เนื่องจากประเทศไทยมีการพัฒนาที่รวดเร็วทางด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม ส่วนหนึ่งนะคะ เป็นผลมาจากการศึกษาค้นคว้าในห้องปฏิบัติการ โดยการทดลองจำเป็นต้องใช้สารเคมีหลายชนิด ซึ่งอาจทำให้เกิดผลกระทบต่างๆ เช่น ผลกระทบต่อสุขภาพ โดยสัตว์น้ำจะได้รับผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรง หรือการเกิดผลกระทบต่อปริมาณการละลายของออกซิเจนในน้ำ จากเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เราจึงได้ศึกษางานวิจัยเกี่ยวกับวิธีในการบำบัดน้ำเสีย โดยใช้วัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติ ซึ่งเราได้ศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเปลือกส้มและเปลือกส้มโอ พบว่าในเปลือกส้มและเปลือกส้มโอนั้น มีสารชนิดหนึ่ง เรียกว่าเพคติน โดยจะมีความสามารถดูดซับโลหะหนักได้เกือบทุกชนิด ดังนั้นผู้จัดทำโครงงานจึงสนใจในการศึกษาประสิทธิภาพของเปลือกส้มและเปลือกส้มโอ ในการดูดซับตะกั่วเพื่อเป็นแนวทางในการบำบัดน้ำเสียที่มีโลหะหนักเจือปนค่ะ คำถามสำหรับงานวิจัยนะคะ เปลือกส้มและเปลือกส้มโอ มีประสิทธิภาพในการดูดซับตะกั่วได้แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร สำหรับวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการดูดซับตะกั่วของเปลือกส้มและเปลือกส้มโอ สมมุติฐานนะคะ เปลือกส้มโอ มีประสิทธิภาพในการดูดซับตะกั่วได้ดีกว่าเปลือกส้ม ขอบเขตในการศึกษา ตัวแปรต้นได้แก่ เปลือกส้มและเปลือกส้มโอ ตัวแปรตามนะคะ ประสิทธิภาพในการดูดซับตะกั่ว และตัวแปรควบคุม คือ ปริมาณของน้ำเสียสังเคราะห์ ความเข้มข้นของเลดไนเตรต ปริมาณโพแทสเซียมไอโอไดด์ เปลือกส้มและเปลือกส้มโอที่ใช้ในการดูดซับค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ทราบถึงประสิทธิภาพในการดูดซับตะกั่วของเปลือกส้มและเปลือกส้มโอ 2. สามารถนำไปต่อยอดในการพัฒนาสารสกัดจากเปลือกส้มและเปลือกส้มโอ และ 3. เป็นแนวทางในการพัฒนาระบบบำบัดโลหะหนักในน้ำเสีย ด้วยวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติค่ะ สำหรับวิธีการทดลองนะคะ ขั้นที่ 1 การเตรียมวัตถุดิบ โดยเราจะนำเปลือกส้มและเปลือกส้มโอที่เตรียมไว้มาล้างด้วยน้ำสะอาด จากนั้นนำไปอบแห้งที่อุณหภูมิ 65 องศาเซลเซียส แล้วจึงนำไปบดละเอียดให้กลายเป็นผงค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเตรียมสารละลายเลดไนเตรตความเข้มข้น 0.01 โมลาร์ ปริมาตร 50 มิลลิลิตร ลงในขวดวัดปริมาตรค่ะ แล้วจึงชั่งเปลือกส้มและเปลือกส้มโอที่บดละเอียดไว้ ใส่ในบีกเกอร์บีกเกอร์ละ 5 กรัมค่ะ ต่อมานะคะขั้นที่ 2 เปรียบเทียบประสิทธิภาพของการดูดซับตะกั่วด้วยเปลือกส้มและเปลือกส้มโอ โดยเราจะแบ่งการทดลองออกเป็น 2 ชุดหลักๆนะคะ โดยชุดแรกเราจะใส่เปลือกส้มที่บดละเอียดกับสารละลายเลดไนเตรตลงในบีกเกอร์ที่เตรียมไว้ และในส่วนของการทดลองชุดที่ 2 นะคะ เราจะใส่เปลือกส้มโอและสารละลายเลดไนเตรตลงในบีกเกอร์ที่เตรียมไว้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ เราจะจับเวลาและสังเกตเปลือกส้มและเปลือกส้มโอที่ใช้ในการดูดซับตะกั่ว แล้วจึงนำมาทดสอบกับโพแทสเซียมไอโอไดด์ทุกๆ 10 นาที จนกว่าตะกั่วในสารละลายจะถูกดูดซับหมด ถ้าหากตะกั่วในสารละลายนะคะ ถูกดูดซับจนหมดแล้ว เราจะไม่พบการเกิดตะกอนของเลดไอโอไดด์ค่ะ
ต่อไปเป็นผลการทดลองครับ การทดลองพบว่าเปลือกส้มสามารถดูดซับตะกั่วหมดภายในเวลาครั้งที่ 1 120 นาที ครั้งที่ 2 120 นาที และครั้งที่ 3 130 นาที โดยพิจารณาจากตะกอนสีเหลืองของเลดฟลูออไรด์ที่หมดไปครับ ต่อไปเป็นการดูดซับตะกั่วของเปลือกส้มโอครับ เปลือกส้มโอดูดซับตะกั่วครั้งที่ 1 หมดภายในเวลา 100 นาที ครั้งที่ 2 หมดภายในเวลา 100 นาที และครั้งที่ 3 หมดภายในเวลา 120 นาที โดยพิจารณาจากตะกอนสีเหลืองของเลดฟลูออไรด์ครับ ตารางการเปรียบเทียบการดูดซับตะกั่วของเปลือกส้มและเปลือกส้มโอ โดยนำผลการทดลองทั้ง 3 ครั้งมาหาค่าเฉลี่ยกัน พบว่าการดูดซับตะกั่วของเปลือกส้ม ใช้เวลาดูดซับเฉลี่ย 126.67 นาที ของเปลือกส้มโอ ใช้เวลาดูดซับเฉลี่ย 106.67 นาที สรุปผลการทดลอง เปลือกส้มมีประสิทธิภาพการดูดซับตะกั่วเฉลี่ย 126.67 นาที เปลือกส้มโอมีประสิทธิภาพการดูดซับเฉลี่ย 106.67 นาที สรุปได้ว่าเปลือกส้มโอมีประสิทธิภาพการดูดซับมากกว่าเปลือกส้มครับ อภิปรายผลการทดลอง จากการเปรียบเทียบการดูดซับตะกั่วของเปลือกส้มและเปลือกส้มโอ พบว่าเปลือกส้มโอมีประสิทธิภาพการดูดซับตะกั่วได้ดีกว่าเปลือกส้ม เนื่องจากเปลือกส้มโอมีส่วนที่เป็นเยื่อขาว ซึ่งมีปริมาณเพคตินมาก จึงสามารถดูดซับตะกั่วได้ดี สอดคล้องกับการวิจัยของสัมพันธ์สร้อยกล่องและคณะ ในกรณีที่เปลือกส้มมีประสิทธิภาพในการดูดซับตะกั่วได้น้อยกว่าเปลือกส้มโอ เนื่องมาจากเปลือกส้มมีปริมาณเพคตินที่น้อยกว่า จึงทำให้สามารถดูดซับตะกั่วได้น้อยกว่า ข้อเสนอแนะ 1. ควรศึกษาการนำเปลือกส้มและเปลือกส้มโอ สกัดเพคตินเพื่อใช้ในการดูดซับโลหะหนัก 2. ควรศึกษาการดูดซับสารอื่นๆ ที่ก่อให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อม นี่คืออ้างอิงครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ